132 ปอนด์ครับอายุ 18 ปีเท่ากันครับแต่ส่วนสูงเนี่ย171 กับ 178 เป็น
แหมโมฮัมหมัดเตาฟิกก็ประเภทร้อนวิชาเลยครับเรียนมวยมาก็อยากจะโชว์ครับ วงนอกวงในครับไล่แขนสู้กับธีรพงศ์ ตีลำบากครับแบบนี้ตีลำบากครับธีรพงศ์ดันเข้าเชือก กรรมการแยกออกมาครับ
อ้าวศอกแรกกับเข่ามีศอกครับธีรพงศ์ ตีหน้าขาครับธีรพงศ์ โอ้ไล่แขนสู้เลยครับโมฮัมหมัดเตาฟิก
โอ้แล้วแกเดินชนเลยนะครับโมฮัมหมัดเตาฟิกครับ เข้ามาครับเจอแข้งซ้ายธีรพงศ์ ขยับมาแทงเข่าซ้าย โอ้โหมีหมัดชุดด้วยครับ แหมธีรพงศ์นี่แกแต่งตัวนานจริงๆครับกว่าจะได้ตี ปักศอกครับไม่โดน
โอ
แลกศอกกัน
้ย สู้ด้วยเข่าเนี่ยนะครับธีรพงศ์โอ้วงในทำได้ดีกว่าครับมีศอกด้วยครับ โอ้เตาฟิกต้องมีถอยเหมือนกันนะครับ
เนี่ยครับพอสวนมาครับได้น้ำได้เนื้อกว่าครับฟันศอกขวาเต็มๆแต่เตาฟิกพยายามสู้ด้วยเข่าครับ ใช้ความยาวกว่าสูงกว่า
โอ้จังหวะนี้ดู ความหนักแน่นหนักหน่วงแม่นยำนี่ธีรพงศ์จะดีกว่าครับ
ไม่ยอมให้ไปไหนครับอยู่กันตรงมุมนี้เลยครับ แต่เตาฟิกก็มีศอกสวนมาตลอด
แต่ศอกของเตาฟิกเนี่ยมันยังไม่เข้าโฟกัสยังติดอยู่ที่แขนนะครับ แข้งซ้ายติดแขน เนี่ยครับงัดศอกยังไม่โดนก็เตาฟิก ไล่แขน อุ้ยตีได้อีกทีครับธีรพงศ์
เรื่องไล่แขนนี่ขอให้บอกครับธีรพงศ์บอกสู้ทั่วโลกครับ ไต่ขวามาติดบางไต่ซ้ายหลุดครับธีรพงศ์ดันเข้าเชือกครับฟันศอกตาม เหมือนจังหวะยังขาดเกินนะครับวงในของโมฮัมหมัดเตาฟิก
จิ้มแล้วก็หวดล่างครับ หมัด 1-2 เตาฟิกอ้าวโดนเหมือนกันนะครับธีรพงศ์ โอ้ได้เปรียบเนี่ยช่วงชกดีกว่าครับแม่นแล้วครับ โอ้ 1-2 โดนครับธีรพงศ์
ถือว่าเข้าออกรวดเร็วนะครับโมฮัมหมัดเตาฟิกครับ
แม่แต่อาศัยเกมวงในนี่แหละครับที่เข้ามาช่วยครับเป็นตัวเสริมที่ดีครับธีรพงศ์
ไปซ้าย
แข้งซ้าย
แม่ก็ยังมีครับมีโต้มาตลอดครับ
เดิมครับธีรพงศ์ศรีโอปอ
โอ้ชวนทะเลาะวงในเลยครับแบบนี้ครับธีรพงศ์ครับรวบมา พร้อมจะโดนเข่าเสมอครับ ปักศอกครับนำไป
โอ้ยวงในเนี่ยเห็นชัดครับ ว่าธีรพงศ์ทำได้ดีกว่าครับ แต่สปีดหมัดแกก็ยังเร็วอยู่จับดึงแม่ทำอะไรไม่ได้ครับมีงัดศอกเตาฟิก โอ้ดีขึ้นครับ
เดินดันครับดันสู้เลยครับธีรพงศ์ครับบิดมาครับตี แต่เตาฟิกก็ตีสู้ครับ เดินเข้ามาครับแม่ธีรพงศ์ เตะซ้ายครับเต็มเต็ม แม่เตาฟิกบอกบอยั่นครับให้มาอีก ขยับเตะขวาต่อยขวาไม่ถึงครับ แม่ดูเหมือนว่าแกยังใช้ความยาวของแกให้เป็นประโยชน์ได้ไม่มากเท่าไหร่ครับ เนี่ยกับกายถ้าวงในครับธีรพงศ์นี่รวบครับรวบมาก่อนแล้วก็ตีเห็นน้ำเห็นเนื้อกว่า
คือ ต่อยแบบนี้มันอยู่ในเกมของธีรพงศ์ครับ พอบล็อกหมัดได้นี่ธีรพงศ์แกก็เลือกเลยครับแข้งซ้าย หมัดก็ยังติดบล็อกครับเตาฟิกธีรพงศ์ดูแข้งซ้ายอีกที พอเข้าประชิดก็ รวบเอาไว้ครับ
เริ่มจะแลกอาวุธกันเยอะขึ้นเลยแหละครับคู่นี้ ต่างคนต่างไม่มีถอยครับโอ้เสียบเข่าดีครับเตาฟิกครับ
สวย เอาคืนเหมือนกันครับธีรพงศ์
คนละทีคนละคำเลยครับเข่าวงใน เดินเข้ามางัดศอกไม่โดนครับ
โอ้ดูตั้งกำแพงขวาครับแหมมีงัดศอกครับแต่เจอ แข้งขวาของธีรพงศ์เตะสวนคืนเลยเตาฟิกโก แข้งซ้าย เอารัดเอายังไงต่อครับ
หันไปมองเวลาครับโมฮัมหมัดเตาฟิกครับ เตะขวาเต็มๆ
จับจะเตะไม่ลงซะแล้วครับ
โอ้จังหวะดูเหมือนจะช้าครับช้าไปประมาณหนึ่งจังหวะครับโมฮัมหมัดเตาฟิกครับต่อยซ้ายลำตัวครับธีรพงษ์รวบ แม่ดูเหมือนว่าจะ
อ้าว
แรงหมดหรือเปล่าครับธีรพงษ์ครับ
ดูเตาฟิกเลือกแล้วครับต่อยลำตัวเน้นลำตัวแล้วครับ โอ้ธีรพงศ์
โอ้โห
เอา
โดนลำตัวแล้วหายใจยาวเลยครับ
โอ้เตาฟิกเริ่มเห็นแล้วครับ เริ่มเห็นช่องทางแล้วครับเน้นโจมตีที่ลำตัวนี่แหละครับ
โอ้โดนเข่าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าโดนหมัดแล้วมีอาการเลยครับธีรพงษ์เดินเข้าหานะครับโมฮัมหมัดเตาฟิกครับ ธีรพงษ์ก็ยืนครับคอยหมุนไปรอบๆครับออกแข้งซ้ายดี แหมถ้าแรงหมดแล้วก็อาจจะต้องอาศัยฝีมืออาศัยจังหวะเข้ามาช่วยเลยละครับ
เอาแล้วเตาฟิกทำอะไรครับไม่ต้องไปชูมือตามเขาครับ
โอ้โหยังไม่ถึง20วิชูมือครับเวลายังอีกเพียบ ลัดมาครับตี ตี ยังมีลูกเก๋ายังมีลูกประสบการณ์มาช่วยครับธีรพงศ์ ถีบไว้ครับแข้งขวาเต็มๆ
อุ้ย เตะกวาดไม่ลงครับเตาฟิก โอ้ต่อยแบบนี้ก็อยู่ในเกมของธีรพงษ์เลยครับเตาฟิก
ดันล้มลงไป
ไม่มีผลอะไรครับ หมัดก็ชักจะเริ่มไม่แม่นซะแล้วครับโมฮัมหมัดเตาฟิก
ทีมงานเขาบอกให้เดินครับเข้ามาก็
อ้าว
เสียหลัก
โอ้โดนหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับเอาเตาฟิก ลุยแหลกครับ
โอ้ยกนี้มาตั้งรับนะครับธีรพงศ์ครับ ออกมาถอยตั้งรับครับแลกคนละแข้งโอ้เตาฟิกครับตอนนี้ครับเดินเร็วจริงๆครับประเคนครับทั้งแข้งทั้งเข่า วงในมาแล้วครับเกาะมา ยังตีไม่ได้ครับ
โอ้ต้องดูเลยครับความขยันเนี่ยต้องยกให้เตาฟิกเลยเหรอครับ ไม่เป็นไรว่ากันต่อครับ
โอ้โหต่างคนต่างมั่นใจครับแต่ว่าเตาฟิกครับเดินมาครับ เดินเข้ามางัดศอกประกบวงในโอ้โหแต่ว่าพอ ประกบได้นี่รัดแน่นเลยครับธีรพงศ์ครับ
โอ้แกเดินยาว ขยันไล่จริงๆครับเตาฟิกแต่ปัญหาคืออาวุธนำเนี่ยน้อยไปหน่อยครับ โอ้ธีรพงศ์บอกแตะนวมไหมล่ะเพื่อนเตาฟิกไม่สนครับ
โอ้น่าจะหมดแล้วนะครับธีรพงศ์ครับ
โอ้แก
ขอแตะเตาฟิกไม่ยอมแตะ
แทบจะเดินวนน็อกรอบเวทีแล้วครับโมฮัมหมัดเตาฟิกโมฮัมเหม็ดเตาฟิกครับ
แต่ว่าประกบในนี่ก็ตีไม่ได้ครับ วงในของธีรพงศ์นี้ยังเชื่อถือได้อย่าเดินเร็วครับเข้ามาครับต่อยไม่โดน ธีรพงศ์ก็ฉากออกครับนี่ครับโอ้โหรัดใต้เอวนี่เป็นสัญลักษณ์เลยครับ
โอ้ โห รวบเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ครับธีรพงศ์ครับ อ้าวเตาฟิกบอกไม่แตะอะไรทั้งนั้นครับ ธีรพงศ์บอกมันมาให้กอดซะดีๆครับ
กอดทีนี่กอดนานเลยครับกอดแน่นกอดนาน
นี่ครับอาวุธสเปะสปาไปหน่อยครับโมฮัมเหม็ดเตาฟิก
โอ้ถ้าเสริมความแม่นอีกนิดหนึ่งนี้ใช้ได้เลยนะ
Is the blue corner,
โอ้กลายเป็นโมฮัมเหม็ดเตาฟิกครับ ได้ลูกขยันครับกรรมการนี่ชอบความ
Mohammad Taufik from Morocco.